ได้เป็นตัว E ปี 2019 Minor Change แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะคุณพี่ขาเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยมากคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ มาร์กโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะคะคุณพี่ขา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้น้องพีมนะคะ จะพามารีวิวรถสวยๆรถเก๋ง Honda Civic 1.8 E ปี 2019 คันนี้เลยค่ะ และบอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้ราคาเบามากอย่างน้องพีมจะพามาเฉลยพร้อมกันท้ายคลิปนะคะ ดีไซน์สวยๆโฉบเฉี่ยวอย่างนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เป็นตัว E ปี 2019 Minor Change แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะคุณพี่ขายางนะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางปี 2023 ขอบ 16 แม็กขัดเงาๆอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่นะบอกได้เลยว่าสวยจริงๆค่ะ แล้วก็อุปกรณ์นะประดับยนต์นะคะ เราก็มีการติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขานะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดเบ้ารองมือเปิดโครเมียม ฝาครอบถังน้ำมันโครเมียมอย่างนี้นะ บอกได้เลยสวยมากค่ะนะ บอกได้เลยว่าไฟท้ายด้านหลังเนี่ยไม่มีขุ่นมัวหมองเลยค่ะคันนี้นะคะก็จะมี park sensor เข้ามาให้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากจริงๆค่ะคันนี้นะมีหน้าจอแล้วกล้องส่องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะนะพร้อมใช้งานจริงพร้อมระบบความปลอดภัยเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆค่ะคุณพี่นี่นะท้ายด้านหลังเนี่ยจะกว้างๆอย่างนี้เลยนี่โครงสร้างเดิมพูดได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์ 100% เลยค่ะคุณพี่ขานะโครงสร้างเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะมาร์คโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะคะคุณพี่นะคันนี้เขาก็จะมีเป็นพวกยางอะไหล่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานนะคะยางรั่วยางอะไรฉุกเฉินเนี่ยพร้อมแก้สถานการณ์ได้ทุกเมื่อเลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มแล้วดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคะคุณพี่แล้วราคายิ่งเบาอีกเดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะคุณพี่ค่ะอยู่รอชมกันก่อนนะคะคุณพี่นะเดี๋ยวเราพามาชมออปชั่นภายในกันบ้างดีกว่าบอกได้เลยว่าคันนี้นะภายในสวยมากค่ะคุณพี่ขานะไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าสีดำเข้มนะปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาพวงมาลัย multifunction cruise control นะเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ขาได้ช่วงเกียร์เนี่ยเขาตกแต่งเป็นลาย piano black สลับกับโครเมียมด้วยนะ ส่วนคอนโซลก็ตกแต่งเป็นลาย piano black สวยๆอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่ขาบอกได้เลยว่าสวยมากค่ะหน้าจอกล้องส่องถอยบอกได้เลยว่าพร้อมมากที่สำคัญคันนี้ก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยค่ะความปลอดภัยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะคุณพี่ขาและด้านหน้าจะกว้างขนาดนี้ด้านหลังจะกว้างขนาดไหนคะคุณพี่ขานี่มีที่วางแก้วรองแขนด้านหลังให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาบอกได้เลยว่าสวยจริงๆค่ะคันนี้นะนี่ช่วงคอนโซลนั้นนั่งไปหัวก็ไม่ชนเพดานนะคะขาก็ไม่เบียดกันแน่นอนติด ISOFIX ได้ด้วยนะคะเป็นเบาะผ้าก็จริงแต่ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะคุณพี่ขา แต่ถ้าใครนะอยากได้เป็นเบาะหนังจริงๆ สามารถแจ้งเราได้นะคะ เราสามารถทำการเปลี่ยนให้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ เราทำการเปลี่ยนให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณพี่ค่ะ อยากได้ชุดแต่งอะไรเพิ่มก็สามารถ request กันเข้ามาได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะนี่อย่าพามาดูเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยมากคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ มาร์กโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะคะคุณพี่ค่ะเดิมๆทั้งคันเนี่ยร่องแซนด์วิชต้องเห็นชัดเจนกันอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ค่ะไม่ชิดกันจนเกินไปนะคะ เม็ดอาร์คก็ต้องไม่เรียงสวยกันจนเกินไปนะคะคุณพี่ค่ะไม่งั้นอาจจะคิดได้เลยว่าเป็นเม็ดอาร์คตกแต่งนะคะคุณพี่ค่ะส่วนร่องประตูเนี่ยถ้าอยากรู้ว่ามีการถอดหรือเปลี่ยนอะไรมาหรือเปล่านะคะ ให้ดูกันตรงโค้งตรงนี้เลย นะคะ ถ้าตรงนี้เขาไม่สม่ำเสมอหรือว่าเกยกันมาเนี่ยสันนิษฐานได้เลยค่ะคุณพี่ว่ามีการชนแน่นอนค่ะ หรือว่ามีการถอดประตูออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะคะคุณพี่ค่ะนะบอกได้เลยว่าห้องเครื่องคันนี้ก็สวยเช่นกันค่ะคุณพี่ เดี๋ยวน้องพิมพาชมห้องเครื่องนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เราก็จะสังเกตได้หลายอย่างเลย เช่นต้องฝากระโปรงเนี่ยมอกมีหรือเปล่า สติกเกอร์ครบหรือเปล่านะคะ เม็ดอาร์คอะไรเดิมๆหรือเปล่า แล้วก็สามารถเอาเล็บจิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาเองเลยนะคะ คุณพี่ขาจะเป็นรอยเล็บเลยนะเพราะแต่พอดีน้องพิมพ์ไม่มีเล็บนะคะอย่าไปทำเล็บมาก่อนเนาะ แล้วส่วนเรื่อง mark โรงงานเนี่ยเราสามารถสังเกตได้หลายจุดเลย เขาจะมีพวกเป็นสีพวกแต้มสีโรงงานอะไรแต้มกันมาหลายๆจุดอย่างนี้เลยนะคะนะถ้าสี mark โรงงานตรงนี้ด้านในเนี่ยด้านหน้าไม่หายไปก็แสดงได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักมาด้านหน้าแน่นอนค่ะคุณพี่ขาหรือไม่มีการจิ้มด้านหน้ามันเลยนี่นะคะเม็ด mark สี mark โรงงานเนี่ยครบเลยค่ะคุณพี่ขานะห้องเครื่องสวยมากเดิมๆทั้งคันเลยค่ะคุณพี่ และที่สำคัญนะ เรามีwarranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ สูงสุด 2 ปีเลยค่ะคุณพี่ค่ะ รับรองนะคะ แถมเรายังมี inspection จากวันทูคาที่ตรวจรถของเราให้มากกว่า 100 จุดอีกนะคะ แล้วก็ยังมีการตรวจจากรถโดนใจโดยธนาคารธนชาตด้วยนะคะคุณพี่รับรองนะคะ สบายใจได้หายห่วงแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะ และที่สำคัญนะ เวลาเราจะสังเกตนะว่าฝากระโปรงเคยถอดออกไปทำสีหรือว่าทำอะไรหรือเปล่า เราให้มาดูตรงหัวน็อตด้านใน หัวน็อตด้านในตรงนี้เลยค่ะคุณพี่ นี่นะ สีอยู่ครบสีเดิมอย่างนี้เลย ไม่มีการถอดหรือเปลี่ยนแน่นอนค่ะคุณพี่คันนี้เดิมทั้งคันเลยค่ะรับประกัน 100%ค่ะ น้องพิมพ์เป็นประกันให้เลยนะคะคุณพี่ค่ะนะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงค่ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะ ระบบเบรก ABS ระบบดิสนะคะคุณพี่ค่ะ ครบมากค่ะคุณพี่บอกได้เลยว่าคันนี้นะ สายวัยรุ่น Civic นะต้องชอบและราคาผ่อนนะ ก็ถูกถูกค่ะคุณพี่ขาราคาคันนี้นะเราลงจากป้ายแดงมาหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะคุณพี่ขา และที่สำคัญนะคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะคุณพี่ค่ะไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองกับรถใช้งานมาแล้วออกรถมาแล้ว 5 ปีนะคะคุณพี่ค่ะนะกับรถปี 19 แล้วไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะมาถึงช่วงท้ายของเรากันแล้วนะคะ คุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ราคาเบาที่สุดที่เราเคยขายมาแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะเพราะราคาคันนี้เนี่ยแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณพี่ขานะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนยาวนานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ คุณพี่ขาดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99% เลยนะคะ คุณพี่ขานะ ที่สำคัญนะออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ คุณพี่ขาสามารถทักเข้ามาคุยกับเราได้ที่บ้านหลังสีเขียวของเราได้เลยนะคะ คุณพี่ขาเอ้ยน้องพิมลืมนะคะคันนี้เราไม่ได้มีคันเดียวนะคะคันนี้เรามีให้เลือกตั้ง2คันเลยค่ะ คุณพี่ขาหากใครอยากชมนะ สามารถทักเข้ามาได้ที่บ้านเขียวของเราได้เลยค่ะ @RegentHome Car ได้เลยค่ะ คุณพี่ขานะคะ หรือสายด่วนที่ 0894588661 ได้เลยค่ะ เราทั้งพร้อมดูแลพร้อมบริการพร้อมเอาใจใส่คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ